กลับมาในช่วงนี้พามาติดตามสถานการณ์น้ำท่วมและสถานการณ์น้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ภาคเหนือนะคะ หลังจากที่สัปดาห์ที่ผ่านมาเรียกว่ามีฝนตกหนักต่อเนื่องหลายพื้นที่เลย ในกรุงเทพมหานครก็ตกเช่นเดียวกันตกทุกวันเลยนะคะคุณผู้ชม ก็เลยทำให้ตอนนี้เนี่ยหลายจังหวัดค่ะมีพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างนะคะ โดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดแพร่ค่ะ ล่าสุดผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ สั่งบูรณาการความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัตินะคะ หลังประกาศให้พื้นที่ 5 อำเภอเป็นเขตประสบภัยพิบัติค่ะ พาไปติดตามสถานการณ์น้ำที่จังหวัดแพร่กันหน่อยนะคะ หลังจากที่เกิดฝนตกหนักทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลาก เข้าท่วมบ้านประชาชนในและพื้นที่การเกษตรทำให้ตอนนี้ในจังหวัดมีพื้นที่ประสบอุทกภัยแล้ว 5 อำเภอ ได้แก่อำเภอเมือง อำเภอสูงเม่น อำเภอเด่นชัย อำเภอลอง แล้วก็อำเภอวังชิ้น รวมแล้ว 40 ตำบล 198 หมู่บ้าน ประชาชนได้รับผลกระทบ 837 ครัวเรือนแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยฝนจะหยุดตกแล้ว แต่ว่าทางศูนย์บัญชาการเหตุระดับจังหวัด อำเภอและท้องถิ่น ยังคงแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยง ว่าให้เฝ้าระวังและขนย้ายทรัพย์สินขึ้นที่สูง เพื่อป้องกันหากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉิน ขณะที่นายชุติเดชมีจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ มีคำสั่งประกาศให้พื้นที่ 5 อำเภอ เป็นเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัย เขตให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติแล้วเพื่อบูรณาการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติตามหลักเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดค่ะ นอกจากนี้นะคะ น้ำป่าที่ไหลหลากในพื้นที่อำเภอลอง ได้พัดทางรถไฟขาดค่ะ บริเวณหลักกิโลเมตรที่ 557/7-8 ระหว่างสถานีแก่งหลวงบ้านปิน ส่งผลให้รถไฟขบวนที่ 13 ซึ่งเป็นรถด่วนพิเศษ กรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่ ช่วงหัวจักรและรถพ่วงอีก 2 ขบวนตกรางนะคะเจ้าหน้าที่รถไฟและผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยก็เร่งขนถ่ายผู้โดยสารทางรถยนต์ ไปเชียงใหม่ พร้อมกับสั่งงดการเดินรถไฟจากเชียงใหม่ถึงกรุงเทพอภิวัฒน์2ขบวน ก็คือขบวน 102 แล้วก็ขบวน 8 ค่ะ
ไปดูที่จังหวัดลำพูนกันบ้างนะครับสำหรับสถานการณ์ที่ลำพูนตอนนี้ระดับในแม่น้ำกวงบริเวณประตูน้ำบ้านศรีเมืองยูนะครับที่ตำบลเวียงยองอำเภอเมืองตอนนี้เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับก็ทำให้เกิดน้ำท่วมในพื้นที่หมู่ 2 หมู่ 3 หมู่ 4 แล้วก็หมู่ 6 ที่บ้านศรีเมืองยูด้วยนะครับ ส่วนพื้นที่อำเภอป่าซางก็ได้รับแจ้งว่าตรงนั้นเนี่ยน้ำในลำน้ำทามีปริมาณสูงขึ้นนะครับอาจจะส่งผลให้น้ำเนี่ยทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนเบื้องต้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้ลงพื้นที่นำเครื่องจักรกลรถแมคโคร รวมถึงอุปกรณ์ต่างๆไปดำเนินการกำจัดเศษวัชพืชใต้คอสะพานออกอย่างเร่งด่วนแล้วนะครับเพื่อจะไม่ให้ขวางทางน้ำทางด้านของนายอนุพงษ์วาวงมูลรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนพร้อมคณะและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์น้ำนะครับที่บริเวณฝายน้ำลี้นะครับที่บ้านวังมุ้นหมู่ที่ 7 ตำบลวังผางอำเภอเวียงหนองล่องซึ่งก็คาดการณ์ว่าระดับน้ำจากทางภาคเหนือจะไหลลงมาเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยนะครับซึ่งก็ได้มีการกำชับให้ทางอำเภอเวียงหนองล่องแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่เนี่ยเตรียมรับมือกับสถานการณ์แล้วก็ขอให้ชาวบ้านเนี่ยขนของขึ้นที่สูงเพื่อป้องกันไว้ก่อนแล้วด้วยครับ จากลำพูนไปดูที่สุโขทัยกันหน่อยนะครับสำหรับที่สุโขทัยก็มีพื้นที่ประสบอุทกภัยจำนวน 8 อำเภอ 9 ตำบล 135 หมู่บ้าน ประชาชนที่สุโขทัยเนี่ยได้รับความเดือดร้อนไป 1,650 ครัวเรือน แล้วก็มีพื้นที่การเกษตรเสียหายกว่า 50,000 ไร่ ทางผู้ว่าสุโขทัยก็ได้กำชับให้ทุกหน่วยงานเร่งปฏิบัติตามแผนที่กำหนดไว้ก่อนหน้านี้ทั้งการเตรียมความพร้อมอพยพผู้ประสบภัยการช่วยเหลือเรื่องของอาหารและน้ำดื่มการเตรียมพร้อมอุปกรณ์เครื่องจักรกลแล้วก็กำลังพลพร้อมสำหรับการปฏิบัติงานในทุกพื้นที่ครับ ในขณะเดียวกันทางชลประทานของสุโขทัยนะครับก็ได้เฝ้าระวังแล้วก็ติดตามสถานการณ์น้ำในแม่น้ำยมที่ไหลลงมาจากอำเภอบ้านศรีสัชนาลัยนะครับปริมาณน้ำเนี่ยอยู่ที่ 1,248 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแล้วก็ไหลผ่านประตูน้ำหาดสะพานจันทร์ในบ่ายวันนี้ซึ่งก็อาจจะส่งผลกระทบในพื้นที่ท้ายน้ำนะครับในอำเภอสวรรคโลกอำเภอศรีสำโรงแล้วก็อำเภอเมืองสุโขทัยก็ได้มีการแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยใกล้ทางน้ำไหลผ่านให้เก็บสิ่งของมีค่าขึ้นที่สูงแล้วก็ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดแล้วด้วยครับ
ปิดท้ายพาไปดูสถานการณ์ที่จังหวัดพิจิตรหน่อยนะคะ ซึ่งต้องรับน้ำเหนือหลากทางแม่น้ำยมค่ะ มาจากทางจังหวัดสุโขทัยนะคะ ก็มาสมทบกับน้ำฝนจากคลองลำสาขาต่างๆ ส่งผลทำให้แม่น้ำยมที่ไหลผ่านจังหวัดพิจิตรในพื้นที่หลายอำเภอปริมาณเพิ่มสูงขึ้น แล้วก็น้ำเนี่ยเอ่อล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมพื้นที่ลุ่มต่ำ โดยเฉพาะตำบลรังนกอำเภอสามงามจำนวน2หมู่บ้าน บ้านเรือนประชาชนได้รับผลกระทบจำนวน 45 หลัง ระดับน้ำท่วมสูงประมาณ 50-120 เซนติเมตร ประชาชนต้องเร่งขนย้ายสัตว์เลี้ยงสิ่งของมีค่ายานพาหนะ เครื่องมือทางการเกษตร ก็ขนย้ายกันไว้บนที่สูงนะคะ คาดว่าระดับน้ำน่าจะเพิ่มสูงขึ้นอีก เพราะจะมีน้ำจากสุโขทัยและพิษณุโลกหลากลงมาสมทบเพิ่มเติมอีกค่ะ
จะมาอีกแต่เราไม่รู้มันจะมาตอนไหน
แต่ก็เก็บของไว้ก่อนเลยเนี่ย
จ้ะเก็บของไว้ก่อน นู่นน่ะไปบนถนนไกลเกย ขึ้นไปหมดแล้วอาทิตย์กว่าแล้วเนี่ย
ครับมันขึ้นเร็วขึ้นช้ายังไง
ขึ้นเร็ว
ครับ ตอนนี้ท่วมเยอะไหมครับ
<laughs> ก็ มิดหัวแล้วเนี่ย <laughs> เนี่ยมิดหัวเนี่ย
อ๋อ แล้วมีเข้ามาตำรวจมาช่วยเหลืออะไรยัง
<laughs> ยังไม่มี ยังไม่มีไม่มีก็ยังไม่มาช่วยเหลือ
เหรอ ครับแล้วเดือดร้อนอะไรยังครับ
เดือดร้อนแล้ว